วันนี้ มีเรื่อง เกี่ยวกับผีนะครับชื่อเรื่องว่าผีรอการขอขมาเพื่อตัดสัญญากรรม สวัสดีครับณัฐภูเบศร์ เมธีรัตน์วรากรจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้ มีเรื่อง เกี่ยวกับผีนะครับชื่อเรื่องว่าผีรอการขอขมาเพื่อตัดสัญญากรรมนะครับ มี ท่านสมาชิกท่านหนึ่งได้โทรมาปรึกษาเมื่อวานนะครับเธอเป็น แอร์โฮสเตสนะครับก็เป็นทำหน้าที่การงานที่ดีนะครับแล้วก็ได้เล่าถึงความทุกข์ของเธอเกี่ยวกับคุณแม่เธอเป็นห่วงคุณแม่ของเธอนะครับคุณแม่ของเธอนั้นเนี่ย มีอายุมากแล้วแก่แล้วแล้วก็ อดีตเนี่ยเคย ดูแล ตลาดแห่งหนึ่ง นะครับซึ่ง ก็คงอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับแต่ว่า คุณแม่เนี่ยได้ไปติดต่อขอเช่า พื้นที่ตรงนี้ แล้วมาก็แบ่งเช่าให้คนเช่าต่ออะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วคุณแม่เนี่ยตอนนั้นได้ไปติดต่อกับเจ้าของที่ดินโดยตรง นะครับแต่ในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นก็มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งก็สูงวัยแล้วนะครับ เธอก็ได้ไปติดต่อเช่าเหมือนกันแต่เธอนะ ไปติดต่อเช่ากับนายหน้านะครับ ไม่ใช่เจ้าของที่ดินเพราะฉะนั้นเวลาสองคนนี้มาเจอกันแม่ของลูกศิษย์ กับผู้หญิงคนนี้เขาขายขาหมูข้าวขาหมูนะฮะ ก็รู้สึกจะ อิจฉาและไม่พอใจที่ แม่ของลูกศิษย์เนี่ยไปติดต่อได้ยังไงโดยตรง ก็คงจะได้ราคาที่ถูกกว่าหรืออะไรแบบนี้นะครับก็เลยมีการหมางเมินกัน คราวนี้พอมาอยู่ใกล้กันร้านค้าอยู่ใกล้กันนะครับก็มี การ ว่ากันตำหนิด่าทอ สาปแช่งนะครับ ดังนั้นต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีสิ่งนี้มันก็ได้จบลงไปโดยการที่ เจ้าของร้านขายข้าวขาหมูก็ได้ ตายไปเสียชีวิตไปนะตามวาระอายุไขของเธอ คราวนี้ก็เหลือฝั่งแม่ของลูกศิษย์นะครับซึ่ง เธอก็ยังคง ค้าขายอยู่ที่นั่นแต่ว่า เธอลูกศิษย์เองเนี่ยมีความรู้สึกว่า แม่ของเธอทำไมถึงติดอยู่กับ ที่ดินผืนนี้ นะครับทำไมจะต้องพยายามหาเงิน เพื่อที่จะไปจ่ายค่าเช่าจริงๆเลิกทำก็ได้นะครับก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แต่ก็เหมือน เธอมีสัมผัสบางอย่างที่มีความรู้สึกว่า แม่ของเธอทำไมต้องติดฉันไม่อยากให้แม่มาติดอยู่กับ ที่ตรงนี้เลยทำไม มีความมี รักหรือยังไงทำไมถึงไม่ไปจากที่ดินแปลงนี้ซึ่งก็นานหลายสิบปีนะครับ คราวนี้ ลูกศิษย์ก็กังวลใจจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าขอให้มันมีสิ่งอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้ถึงสาเหตุนี่คำอธิษฐานเป็นผลนะครับ ตกกลางคืนเลยเธอฝันนะครับเธอฝันเห็น คุณผู้หญิงเจ้าของร้านขายขาหมูเนี่ย ซึ่งตายไปแล้วนะครับแกก็มานั่งอยู่ที่ตลาด แกก็นั่งอยู่แล้วลูกศิษย์ก็มองไปก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ย แกตายแล้วนี่หว่าทำไมถึงยังมานั่งอยู่นะครับก็เลยอุทิศบุญอะไรบอกว่าจะอุทิศบุญส่วนไปให้ วันนี้ลูกศิษย์ก็เลยมาถามผมบอกว่า เธอรู้คำตอบแล้วนะครับว่าสาเหตุเนี่ยก็คือ ผู้หญิงคนนี้ คล้ายๆกับว่าเขา แม่หนูเนี่ยตายไปแล้วก็จะต้องไปเป็นแบบผู้หญิงคนนี้ผมก็บอกว่าอะไรมันก็จะประมาณนั้นแหละ นะครับแต่พี่ก็จะเล่าให้มันคมขึ้นโดยที่จะบอกว่าความจริงนะหนู ติดสัญญากรรมครับคือคุณแม่กับ เจ้าของร้านขายขาหมูเนี่ยเขาเคยด่าทอและสาปแช่งกันไว้ นะครับว่าฝ่ายร้านขาหมูเองเนี่ยก็เคยพูดด่าทำนองว่าให้มึง ตายอยู่ในที่ผืนนี้ไปเลยเป็นผีเฝ้าไปเลยอะไรแบบเนี้ยนี่คือต่างฝ่ายต่างก็สาปแช่งกันแบบนี้นะครับ ทุกเราครับไอ้คำพวกนี้นะครับมันเป็นคำที่พูดไม่ได้ คำสาปแช่งมันเป็นสัญญาแล้วปรากฏว่าไงครับร้านขายขาหมูเนี่ยโดนก่อนเลยนะครับก็คือต้องเป็นผีเฝ้าอยู่อย่างนั้นตามคำสาปแช่งของทั้งสองฝ่ายนะฮะมันหาที่เริ่มต้นหาที่สิ้นสุดไม่เจอว่าใครจะถูกใครผิดแต่ปรากฏว่าสองฝ่ายได้เกิดทำสัญญาไว้แล้ว การสาปแช่งนี้ต้องแก้ไขนะครับด้วยการที่ หนูให้คุณแม่เนี่ยไปจุดธูป1ดอกนะครับแล้วก็ขอขมาที่ตลาดเลยนะครับแล้วก็บอกว่า กรรมใดก็ดีที่ฉันเคยด่าว่าเคยนินทาลับหลังเคยตำหนินะเคยสาปแช่งเธอ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ฉันอโหสิกรรมให้เธอนะและฉันก็ให้ไปทำสังฆทานให้เจ้าของร้านขายข้าวขาหมูนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าให้เป็นอโหสิกรรมและตัดสัญญาต่อกัน ถ้าหากไม่ทำเช่นนี้นะครับคุณแม่ก็จะต้องอยู่ในวังวนของสัญญา คำสาปแช่งเนี่ยก็คือลักษณะสัญญานะครับว่า เดี๋ยวถ้าคุณแม่ตายไปคุณแม่ก็ต้องไปอยู่ ตรงนี้แหละครับเป็นผีคู่กันหรือไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไปเกิดแล้วเพราะว่ามี อีกฝ่ายหนึ่งมาเป็น ตัวตายตัวแทนอะไรลักษณะนี้นะครับมันมีจริงนะครับเรื่องของตัวตายตัวแทนเนี่ยก็เลยจะบอกว่าพวกเรา เรื่องของคำสอนในคลิปนี้พวกเรา อย่า ทำสัญญาโดยการสาปแช่งใครเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องผูกให้ดวงจิตไปไหนไม่ได้ผมเจอเคส ลักษณะแบบนี้มาเยอะ จึงอยากเตือนทุกท่านว่า อะไรที่พวกเราเคยไปด่าว่าใครแล้วสาปแช่งใครไว้ให้พวกเราจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับให้พวกเราไปจุดธูป ประมาณ15ดอกกลางแจ้งแล้วก็บอกว่ากรรมใดก็ดีที่ข้าพเจ้าเคย ด่าว่าใครสาปแช่งใครไปสร้างสัญญากรรมกับใครข้าพเจ้าขอให้พระแม่ธรณีเป็นทิพยานข้าพเจ้าขอตัดสัญญากรรมและขออโหสิกรรม ให้กับทุกท่านข้าพเจ้าไม่ขอจองเวรทุกคนและขอให้ท่านทั้งหลาย อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยอย่าจองเวรต่อกันนับแต่บัดนี้แล้วพวกเราก็ไปทำสังฆทานนะครับอันนี้ก็หมดไปเป็นเปลาะๆแต่ครั้นี้ผมจะบอกว่า ถ้าพวกเรา ทำไม่เป็นไม่เป็นไรแต่ทำง่ายๆอย่างนี้แหละแต่เดี๋ยววันไหว้ครู ผมพาทำวันไหว้ครูจะเป็นวันที่ โลกธาตุเปิดออกนะครับทางโลกธาตุทั้ง3จะเปิดออกตรงนี้เดี๋ยวผมจะพากล่าวนั้นวันไหว้ครูจะเป็นเรื่องใหญ่แล้ว อยู่ๆโลกธาตุจะเปิดไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่า เอาเป็นว่าถึงวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะบอกพวกเราเอง ขอให้จดจำไว้ว่าวันไหว้ครูปีนี้วันที่19ธันวาคมพ.ศ. 2564 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับถ้าทุกอย่างมันปลอดโปร่งก็ สามารถ ทำได้ที่วัดบางกลางแต่ว่าถ้า ยังมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่ก็คงต้องเลื่อนไปนะครับเพราะว่าคนที่จะมาเนี่ยประมาณ 1,500 คนมันเยอะนะฮะก็ขอฝากเป็น เครื่องเตือนใจว่าอย่าสร้างสัญญากรรมต่อกันอีกเลยมีอะไรก็อภัยให้อโหสิกรรมให้นะครับอันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ